สำหรับขบวนรถด่วนขบวน 51 นี้จะไปจอดที่ตะพานหิน พิจิตร พิษณุโลก หนองตมพิสัย อุตรดิตถ์ ศรีสะอาด เด่นชัย แม่ปิ่น แม่เมาะ นครลำปาง ขุนตาล ลำพูน ไปที่เชียงใหม่นะครับ วันนี้รถล่าช้านะครับ เนื่องจากเบาทางนะครับ โอเคมาแล้วนะครับได้เสียงหัวรถจักรนะครับโอเค เดี๋ยวรอขบวนรถด่วน51ผ่านแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง วันนี้51ได้ETC นะครับโอเค ETC นะครับเบอร์อะไรเนี่ย มี51ไม่จำมานะครับผ่านเฉยๆ